สวัสดีค่ะ พบกับคลาสประวัติศาสตร์ศิลป์กับครูโรสยุ้ยค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ ที่เราจะมาเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ศิลป์กันค่ะ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ว่านิยามความหมายของศิลปะหมายถึงอะไรนะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ศิลป์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์กันค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงยุคหินทั้ง 3 ยุคกันนะคะ โดยที่เริ่มต้นนะคะ ก็จะมีเรื่องของยุคหินเก่าค่ะ และยุคที่ 2 ก็คือยุคหินกลาง ยุคที่ 3 ก็คือยุคหินใหม่ค่ะ โดยที่ศิลปะนะคะในยุคประวัติศาสตร์ศิลป์เนี่ยหรือเรียกว่ายุคหินเนี่ยนะมันก็จะมีเรื่องราวไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะคะ เพราะว่ามนุษย์ในยุคนั้นเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นการใช้ชีวิตใช่ไหมการใช้ชีวิตก็จะอยู่ตามถ้ำต่างๆนะคะ ตามโขดหินตามหน้าผาใช่ไหมเพราะฉะนั้นการสร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ยมันจึงเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตซะเป็นส่วนใหญ่นะคะเขาก็เลยสันนิษฐานว่าจุดมุ่งหมายของศิลปินนะคะในยุคนั้นก็เรียกว่าศิลปินไม่ได้แล้วค่ะก็เรียกว่าเป็นคนตามถ้ำเนี่ยแหละนะว่าเขาอะสร้างสรรค์ผลงานศิลปะขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรนะคะ อย่างแรกเลยที่เขาสันนิษฐานกันนะคะ ก็คือการที่จะแสดงออกหรือว่าบันทึกเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ก็คือเวลาการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยแหละเขาเห็นสัตว์อะไรเห็นธรรมชาติอะไรนะคะ เขาก็วาดนั้นลงมาบนไหนบนผนังถ้ำนั่นเองบนหน้าผาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ กับอีกอันนึงค่ะเขาก็พูดถึงว่าเนื่องจากว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันลำบากมากใช่ไหมคะเขาก็จะต้องนึกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะของชนเผ่าเนี่ยเป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นนอกจากแค่จะบันทึกเรื่องราวในชีวิตประจำวันเนี่ยก็บางทีก็อาจจะแบบอยากให้ ชนเผ่าหรือการดำรงชีวิตเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น นอกจากนี้นะเขาก็ยังสันนิษฐานอีกว่าคนในยุคนั้นเนี่ยเขาอาจจะพูดถึงความเชื่อต่างๆด้วย
มะละกอฮอลแลนด์ โลละ
มะละกอฮอลแลนด์ก็มา
ทับทิมตูนิเซีย
เอาใหม่ค่ะ
ส้มสายน้ำผึ้งหวานหวาน แคนตาลูปหวานกรอบ
เสียงมันจะไม่เข้าไมค์ใช่ไหม
เสาวรส โลละ 5
เดี๋ยวเราลองมาฟังในรายละเอียดกันค่ะว่าในแต่ละยุคในแต่ละสมัยมีผลงานจิตรกรรมหรือประติมากรรมอย่างไรกันบ้างค่ะ เริ่มต้นที่ยุคแรกนะคะ เป็นยุคหินเก่าค่ะ ยุคหินเก่าเนี่ยมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มีชื่อเสียงมากเขาเรียกว่าถ้ำอาตามิล่านะคะ ซึ่งอยู่ในประเทศสเปนค่ะ โดยที่ภายในถ้ำเนี่ยนะมีความเงียบแล้วก็มีความมืดสลัวมากเลย การที่เขา คนในยุคนั้นนะคะ เข้าไปในถ้ำที่มีความมืดสลัวเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าเนี่ยคนเหล่านี้อาจจะเข้าไปทำพิธีกรรมลึกลับอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อให้ เกิดเป็นขวัญและกำลังใจก่อนที่เราจะไปล่าสัตว์พอภาพในถ้ำอัลตามิรานะคะ ก็จะเป็นภาพของสัตว์ต่างๆ เช่นกวางเรนเดียร์นะคะ วัวไบซัน ม้าที่มีอากัปกิริยาต่างๆ ในการเคลื่อนไหวอยู่นะคะ โดยที่ภาพสัตว์เหล่านั้นนะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงด้วยนะคะ โดยมีความฉุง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  โดยมีความสูงนะคะเฉลี่ยแล้วก็คือ 5-6 ฟุตเลยนั่นเองนะ 5-6 ฟุตถ้ามาคิดเป็นไทยก็คือประมาณเท่าไหร่ 150-180 นั่นเอง ถือว่าสัตว์ในยุคนั้นเนี่ยมีความสูงมากเลย แต่ว่าทำไมถึงจะต้องไปวาดในถ้ำที่มีความมืดขนาดนั้นด้วย อย่างที่พูดไปแล้วเบื้องต้นนะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยนะ ในภาพเหล่านั้นนะคะ มีร่องรอยของอาวุธนะที่ซัดขว้างทิ่มแทงเนี่ยนะคะ เพื่ออะไรเพื่อเป็นการทำพิธีนะ เวลาที่เราอ่ะจะไปล่าสัตว์ใช่ไหม ไม่ใช่เราหรอกก็คือคนในยุคนั้นแหละ เวลาคนยุคนั้นเนี่ยนะต้องการจะไปล่าสัตว์นักเรียนหรือทุกคนนะคะต้องลองคิดดูก่อนเลยว่าในยุคนั้นเนี่ยมีความอันตรายอย่างไร เวลาที่เราจะไปล่าสัตว์ใช่ไหมเนื่องจากคนในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีวิวัฒนาการทางด้านอาวุธอะไรมากมาย อย่าลืมว่ามันคือยุคหิน อาวุธของเขาก็คือหินใช่ไหมคะที่กระเทาะให้มีความแหลมคมขึ้นมา หรืออาจจะใช้ไม้หรือจะใช้แรงอะไรต่างๆ นั่นแหละ เวลาเราจะเดินทางไปล่าสัตว์ก็อาจจะต้องเดินทางด้วยระยะเวลาที่ไกลใช่ไหมคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะเจอสัตว์เหล่านั้นด้วย เพราะว่าในยุคนั้นก็แน่นอนว่าไม่มี GPS เพราะฉะนั้นการที่เราเดินทางออกไปล่าสัตว์ นอกจากจะต้องใช้พละกำลังและความอดทนเนี่ยนะ เราก็ต้องแบบมีความเชื่อและความมั่นใจด้วยว่าในระหว่างทางเนี่ยเราจะไม่โดนเสือล่าเรา เราจะไปล่าสัตว์ไม่ใช่เราจะต้องเป็นผู้โดนล่านะคะ เขาก็เลยบอกว่าอันหนึ่งนะเนี่ยมันเป็นการสันนิษฐานว่านอกจากจะบันทึกเรื่องราวในชีวิตประจำวันแล้ว ก็อาจจะเป็นพิธีกรรมเพื่อทำเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้ที่จะไปล่าสัตว์เนี่ย สามารถไปล่าสัตว์ได้โดยแบบตรงกับตามในภาพที่เขาวาดออกมานะคะ ก็คือเขาวาดภาพใช่ไหมเหมือนว่าสัตว์เนี่ยโดนทำร้ายโดนล่าไปแล้วนั่นเองนะคะ นี่ก็คือภาพของถ้ำอาตามิลา และถ้ำอีกถ้ำหนึ่งนะที่เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในยุคหินนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือถ้ำลาสโก อันนี้จะอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะคะ เขาบอกว่าในถ้ำลาสโกเนี่ยมีภาพต่างๆนะก็คือสรรพสัตว์ต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 ภาพเลยนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมีทั้งภาพที่เป็นเลขาคณิตก็มีรูปร่างสัตว์ต่างๆ ก็มีนะคะ อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าภาพที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ ก็คือภาพที่ชื่อว่า The Great Hall of the Bulls ซึ่งเขาบอกว่าในภาพเนี้ยนะมีทั้งกระทิงใช่ไหมคะ มีวัว มีกวางเรนเดียร์ มีม้าด้วยนะ ซึ่งก็เหมือนกันกับถ้ำอัลตามิราเลยค่ะ ที่มีขนาดที่ใหญ่นะ แล้วถ้ำเนี่ยก็เข้าไปลึกมากนะคะ โดยการสันนิษฐานนะเขาบอกว่า อุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการวาดรูปเนี่ยก็จะมีเช่นขี้เถ้าใช่ไหมมียางไม้นะคะ มีเลือดสัตว์อย่างนี้เป็นต้นเนาะผสมกับไขมันสัตว์เนี่ยเป็นวิธีการผสมในยุคนั้นนะคะ นี่ก็จบไปแล้วนะคะกับภาพของผลงานจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงในยุคหินเก่า ถัดมานะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าประติมากรรมในยุคหินเก่าที่มีชื่อเสียงคืออะไร นั่นก็คือภาพนี้นี่เอง นี่คือรูปประติมากรรมนะคะ ขนาดเล็กที่ชื่อว่าวีนัสแห่งวีเลนดอฟนะคะ หรือถ้าเกิดที่ชอบพูดติดปากก็คือวีนัสเดอวีเลนดอฟนั่นเองนะ ภาพนี้นะคะเป็นหินนะคะแกะสลักเนาะที่มีขนาดความสูงแค่ประมาณ 11 เซนเท่านั้นเอง โดนค้นพบนะคะที่เมืองวีเลนดอฟนะประเทศออสเตรียนั่นเองค่ะ เกิดความสงสัยไหมคะว่ามีความงามอย่างไร เราลองสังเกตดูที่รูปร่างของวีนัสเดอวีเลนดอฟเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผมหยิกโดนถักใช่ไหมจนติดหนังหัวเลยนะคะ หน้าอกก็จะใหญ่ใช่ไหมมีสะโพกที่ใหญ่นะคะ มีหน้าท้องด้วย คือเป็น Mother Goddess นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นแม่ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในครอบครัวต่อไป และเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ในยุคนั้นด้วย เราจะลองมาวิเคราะห์กันนะคะว่าวีนัสเดอวีเลนดอฟเนี่ยมันมีความงามอย่างไรอย่างในยุคก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีความอุดมสมบูรณ์มากใช่ไหมความงามของการเป็นแม่เนี่ยไม่ใช่แค่พูดถึงการผสมพันธุ์เท่านั้น แต่คำนึงถึงการที่อะไรคะคลอดลูกได้ด้วยการที่ปลอดภัยทั้งตัวเองแล้วก็ลูกด้วยถัดมานะคะก็จะเป็นยุคหินกลางค่ะก็จะยังมีการ ทำภาพจิตรกรรมทางฝาผนังเหมือนเดิมนะคะอาจจะมีรูปแบบหรือรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันไป แต่ก็ยังมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับการล่าสัตว์หรือการบันทึกชีวิตประจำวันอยู่เหมือนเดิมนะรวมทั้งความเชื่อต่างๆด้วย ซึ่งในยุคหินกลางเนี่ยก็ไม่ได้มี งานศิลปะนะที่มีชื่อเสียงอะไรมากมายนะคะ สำหรับยุคสุดท้ายนะคะ ยุคที่ 3 ก็คือยุคหินใหม่ค่ะ คือมีศิลปะที่โดดเด่นที่สุดนะ ก็จะมีอยู่แค่เรื่องเดียวนะคะ ก็คืออนุสาวรีย์หินนะ แต่จะมีทั้งหมด 2 ลักษณะนะคะ โดยลักษณะแรกเนี่ยจะเป็นหินนะคะที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยว หรือเขาเรียกว่าเมนเฮอร์นั่นเอง จะเป็นลักษณะของหินนะ ตั้งแบบโดดเดี่ยวของมันโดยไม่มีเหตุผลอะไรเลย หรือบางอันก็คือตั้งเรียงรายหลาย ๆ อันนะคะ เรียงกันไป กับอีกแบบหนึ่งก็คือการตั้งหินเป็นวงกลมนะ หรือที่ทุกคนได้ยินและก็รู้จักกันก็คือ Stonehenge นั่นเองนะคะ ซึ่งการสันนิษฐานนะของการตั้งหินเนี่ยยังไม่มีข้อสรุปเลยว่าที่มาหรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรอย่างไรนะคะ ซึ่งการสันนิษฐานในเรื่องของศิลปะในยุคหินใหม่ที่เขาตั้งหินเนี่ยเขาก็จินตนาการไปเยอะมากนะ บางคนก็พูดถึงเรื่องของการตั้งเพื่อให้ตรงกับดวงดาว หรือพูดถึงว่าการตั้งเพื่อเรียก UFO อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถสรุปได้เลยว่าการตั้งหินเนี่ยมันเพื่ออะไร จบไปแล้วนะคะกับเรื่องราวของศิลปะในยุคก่อนประวัติศาสตร์ศิลป์ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และก็ยุคหินใหม่นั่นเอง นักเรียนก็จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมคะว่าเรื่องราวของ เนื้อหานะที่คนในยุคนั้นนะคะ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากไม่กี่เรื่องเลย นั่นก็คือการบันทึกเรื่องราวของชีวิตประจำวัน หรือถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วก็คือการเลียนแบบธรรมชาติแบบที่อริสโตเติลได้พูดไว้นะคะ ในเรื่องของความหมายหรือนิยามของคำว่าศิลปะนะเป็นอย่างไรนะคะ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความเชื่อ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่เข้าใจหรืออยากจะย้อนดูนะคะ สามารถไปดูคลิปที่ 1 ในเรื่องราวของ นิยามนะ แล้วก็การให้ความหมายของคำว่าศิลปะได้เลยนะคะ เราจะมาพบกันอีกทีนะคะ ในประวัติศาสตร์ศิลป์เรื่องอื่นๆนะ ในยุคอื่นๆ ในคลิปหน้านั่นเองค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ขอไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พอแล้วค่ะ